สาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติด ก่อนที่เราจะพูดถึงสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติดนั้น อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่า สารเสพติดนั้นคืออะไร สารเสพติดหมายถึง เอ้ย หมายถึง สารหรือยาหรือวัตถุชนิดใดๆ ที่เมื่อเข้าร่างกายจะโดยวิธีรับประทาน ฉีด สูบ ดม หรือด้วยวิธีใดๆ ก็ตามแล้ว จะมีผลต่อร่างกายและจิตใจของผู้เสพในลักษณะสำคัญสี่ประการ คือ หนึ่ง ผู้เสพจะเกิดความต้องการเสพทั้งทางร่างกายและจิตใจขั้นรุนแรง สอง เสพแล้วต้องเพิ่มขนาดหรือปริมาณของสารเสพติดนั้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ สาม ต้องตกอยู่ใต้อำนาจบังคับอันเกิดจากฤทธิ์ของสารเสพติดนั้นๆ สี่เป็นสารที่ทำให้ผู้เสพร่างกายทรุดโทรม และส่งผลถึงตาย พฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้สารเสพติดเป็นผลมาจากปัจจัยสามประการ ปัจจัยแรก คือ สารเสพติด เพราะสารเสพติด มีคุณสมบัติที่ทำให้ผู้เสพต้องเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสารเสพติดที่แพร่ระบาดในปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง แอมเฟตามีน หรือที่เราเรียกว่ายาบ้า อาการทางกาย จะเบื่ออาหาร พูดมาก ตื่นเต้นง่าย มือสั่น ส่วนอาการทางจิตก็จะหวาดระแวง วิตกกังวล ประสาทหลอน หรืออาจจะเป็นบ้าทำร้ายตัวเอง และผู้อื่นให้เสียชีวิตได้ สอง ยาอี มีฤทธิ์คล้ายคลึงกับผู้เสพ ยาบ้า สาม ฝิ่น เป็นพืชล้มลุก ในอดีตยาที่แพทย์ใช้ทำยาแก้ปวด แต่ปัจจุบัน เลิกใช้แล้วและเพราะว่ามีโทษมาก ก็คือทำให้ผู้เสพ เลื่อนลอย ซึม ง่วง ความคิด และการตัดสินใจเชื่องช้าลง สี่ มอร์ฟีน เป็นสารสกัดได้จากฝิ่น แต่มีฤทธิ์กดประสาทมากกว่า จะใช้ในการแพทย์จะทำให้ง่วงนอน แต่ถ้าใช้มากมากมากจนติด จะทำให้ร่างกายทรุดโทรม หงุดหงิด ก้าวร้าว บางคนอาจจะชักและหมดสติไป ห้า เฮโรอีน เป็นสารเสพติดชนิดรุนแรง ทำให้ปัญญาอ่อน ร่างกายซีดผอม อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ นะ หก โคเคน มีฤทธิ์กระตุ้นประสาทเหมือนยาบ้า เสพครั้งแรก จะทำให้กระปี้กระเป๋า พอยาหมดฤทธิ์ ก็จะอ่อนล้าทันที หากเสพมากๆมากก็จะทำให้เสียชีวิตได้ เจ็ด กัญชา เป็นพืชล้มลุกมีฤทธิ์ผสมผสาน ทั้งกด ทั้งร้อน ถ้าเสพมาก จะทำให้ฮอร์โมนเพศผิดปกติ และความรู้สึกทางเพศหมดไป แปด สารระเหย เป็นสารประกอบอนินทรีย์ เช่น ทินเนอร์ กาว กาวยางแลกเกอร์ สีพ่น น้ำยาล้างเล็บ เมื่อมีการเสพมาก มยมกจะทำให้พิการได้ เก้า สุรา เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เมื่อมีการดื่มมากๆ ก็จะติด ส่งผลให้ ตับแข็ง มะเร็งตับเป็นต้น และ สิบบุหรี่ เป็นสารเสพติดที่ต่างจากสารชนิดอื่น ที่ผู้เสพไม่ได้ติดเพราะสารใดๆ แต่เป็นพฤติกรรมที่เคยชิน หากไม่สูบก็ไม่ถึงกับเกิดอาการขาดยา อย่างชัดเจน อีอี ปัจจัยที่สองคือ ผู้เสพสารเสพติด สาเหตุที่ทำให้คนติดสารเสพติด คือหนึ่งถูกชักชวน โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นซึ่งต้องการเข้ากับเพื่อน และเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองสองสภาพความกดดันจากครอบครัว เช่น การทะเลาะกันของพ่อแม่ พ่อแม่หย่าร้าง พ่อแม่ไม่เข้าใจการพัฒนาของวัยรุ่น ทำให้เด็กเบื่อบ้าน จึงออกจากบ้าน และทำให้มีโอกาสติดสารเสพติดได้ง่ายๆง่ายๆสามความจำเป็นในการประกอบอาชีพ เช่น คนขับรถ ต้องใช้สารเสพติดเพื่อไม่ให้เกิดอาการง่วงสี่ การใช้ยาเสพติดเพื่อบรรเทาอาการป่วยติดต่อกันนานจนติดห้าถูกหลอกลวงโดยผสมมากับอาหาร ขนม เช่น ลูกกวาด ทอฟฟี่หกมีลักษณะทางจิตบางอย่างต่ำ เช่น มีทัศนคติไม่ดีต่อสารเสพติดน้อย หรือมีความรู้เกี่ยวกับสารเสพติดน้อย อีอี ปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่สามสภาพแวดล้อม หนึ่ง การที่อยู่ในแหล่งที่มีการซื้อขาย สารเสพติด สอง